ว้าว คลิปนี้มีของฟรีตั้ง 3 ชิ้น แถมจะมีทรงผมทั้ง 2 ชิ้นแน่ นี่เลยทรงผมชิ้นแรกบอกเลยว่าน้องๆผู้หญิงต้องอยากได้แน่ๆเลยทรงผมสีน้ำตาลยาวขนาดนี้ก็ต้องมีแล้วแหละ และชิ้นที่สองน่าจะเป็นเสื้อแขนยาวสีขาวบอกเลยนะคะ ต้องรีบมาทำนะเพราะเขาจำกัดเวลาด้วย และชิ้นที่ 3 ชิ้นสุดท้ายนะจะเป็นผมข้างหน้าปล่อยๆแบบนี้สีบอลทอง บอกเลยว่าห้ามพลาดเป็นของฟรีก็ต้องมีกันแล้วแหละ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีทั้งหมด 3 ชิ้น ซึ่งทรงผมนะคะพี่แป้งใส่ให้น้องๆดูก่อนเลยว่ามันสวยขนาดนี้แล้วก็เป็นของฟรีก็ต้องมีกันแล้วเลยบอกเลยนะคะน้องๆคนที่ดูคลิปนี้ถ้าอยากได้ของฟรีทั้ง 3 ชิ้นนี้ห้ามกดข้ามเด็ดขาด เพราะมันค่อนข้างที่จะยากและละเอียดมากๆเลย
Okay.
ซึ่งพี่แป้งสอนให้น้องๆเข้าใจแบบง่ายๆแล้วนะคะ สามารถดูตามได้แบบไม่ต้องกรอคลิปเลย ใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามพี่แป้งหรือกดไลค์ให้กันก็ต้องกดให้กันแล้วนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ เราไปดูวิธีการเล่นกันเลย เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยเดี๋ยวพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ให้น้องๆกดข้ามไปได้เลยค่ะ จากนั้นให้น้องๆกดคำว่าโอเคนะคะ แล้วมันจะให้น้องๆนะคะ แต่งตัวหรือสร้างตัวละครของตัวเองน้องๆก็เลือกได้เลยว่าน้องๆเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคะ จากนั้นแนะนำว่าให้กดใส่เสื้อผ้าเริ่มต้นของเรานะคะ จะได้ไม่ต้องโป๊ดื้อ จากนั้นก็กดเล่นได้เลยค่ะ เขาก็จะทำการสร้างตัวละครของเราขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะให้น้องๆนะคะ กดกากบาทไปได้เลยค่ะ ให้น้องๆกดเล่นได้เลยนะคะ quest แรกที่น้องๆต้องทำนะคะ น้องๆดูตามพี่แป้งนะ เพราะหากน้องๆกดข้ามเนี่ยน้องๆจะไม่ได้ของนะ เพราะมันค่อนข้างที่จะยากเลยนะคะ 3 ชิ้นนี้ สิ่งที่น้องๆจะต้องทำก็คือ น้องๆนะคะ จะต้องให้ทุกคนในนี้นะคะ หรือใครก็ได้มากด follow น้องๆนั่นเอง ซึ่งน้องๆสามารถกด follow เขาก่อนก็ได้นะคะ เพื่อให้เขา follow เรากลับมา ซึ่งพี่แป้งจะทำให้ดูนะคะ เราไปคลิกที่ชื่อของเขานะคะน้องๆ นี่ จากนั้นนะคะเราก็สามารถดูได้นะคะว่าเฮ้ยเขาสร้างอะไรมา จากนั้นนะคะ เรานะคะสามารถนะคะกดไลค์ให้เขาได้นะคะน้องๆนี่ ลองทำไปก่อนนะคะ เพราะมันจะต้องมี quest ที่น้องๆจะต้องไปทำทั้งหมด 12 quest เช่นกันนะคะ นี่ข้างล่างมันก็จะได้แถบมาเหมือนกันนะคะ เราก็ลองกดไปนะคะด้วยการกดไลค์ของคนอื่นก่อนนะ ซึ่งบาง quest เนี่ยพี่แป้งเล่นไปนะคะ พี่แป้งก็ได้แบบไม่รู้ตัวเหมือนกันน้องๆก็ลองทำตามคลิปของพี่แป้งดูนะคะ นี่นะคะน้องๆก็กดติดตามเพื่อนๆได้นะคะ น้องๆก็จะเห็นตรงนี้นะคะที่เป็น quest นะ ว่าเรานะคะ teleport ไปไหนแล้วบ้างทำอะไรแล้วบ้างนะคะ ซึ่งการที่จะให้คนอื่นมากดรับน้องๆ หรือกด follow น้องๆเนี่ยเหมือนน้องๆต้องไป follow เขาก่อน หรือพิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้นะคะคำว่า follow me อะไรอย่างเงี้ย นี่เราก็กดนะคะ ที่คลิกที่ตัวเพื่อนได้เลย เพื่อกด follow เขานั่นเองค่ะ พี่แป้งยืนไม่นานนะคะ ประมาณ 5 นาที ก็มีคนมากด follow พี่แป้งแล้วค่ะ ซึ่ง quest ที่ น้องๆต้องทำในการ follow ครั้งนี้นะคะ คือน้องๆจะทำยังไงก็ได้ให้คนมาติดตามน้องๆนะคะ หรือการ follow น้องๆทั้งหมด 5 คน น้องๆก็จะได้ของฟรีไปเลยค่ะ น้องๆกดตรงนี้นะคะ ตรงคำว่าแบ่งปันนะคะ จะมีคำว่าโปรไฟล์ของเรา น้องก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเราติดตามใครบ้างแล้วใครติดตามเราเท่าไหร่ ให้คนนะคะมาติดตามเราทั้งหมด 5 คนเท่านั้นนะ น้องๆสามารถพิมพ์แบบพี่แป้งก็ได้นะคะ นี่พี่แป้งก็จะพิมพ์นะคะว่าfollow me follow me please follow me please follow please อะไรอย่างนี้นะคะ พิมพ์ตามพี่แป้งได้เลยนะคะ เพราะส่วนมากนะคะจะเป็นคนชาวต่างชาตินะคะ ที่เข้ามาเล่นเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าพิมพ์แบบนี้เขาก็จะเข้าใจนะคะ บอกว่าโปรดติดตามเราหน่อยอะไรอย่างนี้ นี่นะคะพี่แป้งก็พิมพ์ไป PLS นะคะก็ please นะคะย่อสั้นๆนะคะ และตอนนี้นะพี่แป้งก็ได้แล้วนะคะ ผู้ติดตามทั้งหมด 5 คนนะคะ มันจะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้นะคะ ว่าเรานะคะได้ของชิ้นแรกแล้วนะคะน้องๆ ก็จะเป็นทรงผมนั่นเองบอกเลยว่าอันแรกอะไม่ยาก แต่อันสุดท้ายเนี่ยมันจะยากจริงๆนะคะ เราสามารถดู quest ของเราได้นะคะ ว่าตอนนี้เราทำ quest อะไรแล้วบ้างนะ นี่นะคะ นี่น้องๆจะจำเป็นต้องทำให้หมดทุก quest นี้นะคะ ไม่งั้นจะไม่ได้ของชิ้นสุดท้ายนะคะ และของชิ้นต่อไปที่น้องๆจะต้องทำนะคะน้องๆ นี่ ให้น้องๆนะคะ กดสร้างนะคะ หรือไปที่คำว่าสร้างรูปลักษณ์ใหม่ของเรานะ มันจะมี quest ที่น้องทำเยอะมากเลยว่าแชร์หน้าตาของเราสร้างรูปร่างใหม่ของเรา ไปรันเวย์เดินแบบ หรือเชิญเพื่อนมาที่สตูดิโอของเรามันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ให้น้องๆนะคะ กดสร้างอวตารหรือรูปร่างใหม่ของน้องๆนะคะ โดยที่ให้น้องๆนะคะ มาที่สตูดิโอของเรานะคะน้องๆ จากนั้นให้น้องๆกด E ได้เลยนะคะ การสร้างเนี่ยน้องๆจะสร้างที่เป็นตัวเดิมอยู่แล้ว หรือจะสร้างใหม่ก็ได้นะคะข้างบนมันจะเขียนอยู่ว่า อันนี้เราสร้างของเรานะคะ หรืออันแรกนะคะที่เป็นสีเขียวคือ เราสร้างจากในตัวละครหรือในนี้ของเขานะคะ ก็กดสร้างใส่เสื้อผ้าของเราเลย บางทีมันจะมีเสื้อผ้านะคะที่เป็นแบบ 3D ที่อยู่ในตัวของเราอยู่แล้วนะ สามารถเอามาใส่ได้เช่นกันนะ พี่แป้งก็ทำการใส่เสื้อผ้าของตัวเองนะคะ น้องๆก็เลือกนะคะ ใส่เสื้อผ้าของตัวเองนะ แต่งตัวให้จบค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่แป้งจะบอกนะคะ ว่าจะต้องทำยังไงต่อ แนะนำนะคะน้องๆให้น้องๆลองผิดลองถูกด้วยตัวเองก่อนนะ เพราะบางทีพี่แป้งก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง เพราะมันค่อนข้างที่จะยากและละเอียดซับซ้อนมากๆเลย ซึ่งหากน้องๆนะคะ ชอบเล่นเกมแต่งตัวอะไรอยู่แล้วน้องๆก็น่าจะเข้าใจนะคะ ว่าจะต้องทำยังไง จากนั้นนะคะพี่แป้งก็จะเห็นว่านี่นะคะ เรามาแต่งตัวเราก็จะได้ quest เพิ่มแล้วนะคะนี่ไงแต่งตัวอวตารของคุณด้วยเสื้อผ้าสำเร็จรูปหรืออุปกรณ์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้แล้ว1 quest นะคะทำไปทำไปมันก็ได้ quest เองนะคะ จากนั้นให้น้องกดสร้าง look ใหม่แบบนี้นะที่พี่แป้งกดสร้างไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เขาจะ warp เรามานะคะให้เราสร้างอีกรอบนึงนะคะโดยเป็นปุ่มแบบสีเขียวแบบนี้ ให้เราออกแบบอวตารของเราเองนั่นเองค่ะ น้องสามารถเลือกได้นะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายรูปร่างอ้วนผอมอวบอะไรอย่างนี้นะคะ สีผิวต่างๆของเราลองเล่นและลองเปลี่ยนดูนะคะ เพราะการทำแบบนี้นะคะ มันจะเป็นการเพิ่ม quest ของเรานั่นเองนะคะ พี่แป้งจะไม่เรียนนะคะว่าแบบจะต้องทำ1 2 3 4อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าหากเราเล่นไปทุกอย่างให้มันครบอะไรเงี้ยมันสำเร็จตาม quest น้องๆก็จะได้ 3 ชิ้นแน่นอนค่ะ แค่ดูคลิปพี่แป้งให้จบนั่นเอง เมื่อน้องๆนะคะ แต่งหน้าแต่งตัวอะไรตัวเองจบสามารถเลือกท่าทางของตัวเองเป็นการ pose ได้นะคะ เราจะต้องไปถ่ายแบบที่สตูดิโอของเรานั่นเอง จากนั้นนะคะกดที่ชุดของฉันก็ได้นะคะน้องๆหรือสร้างใหม่ก็ได้นะ เมื่อน้องๆนะคะ แต่งตัวครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดปุ่มสีเขียวข้างบนแบบนี้นะคะ หรือให้น้องๆนะคะเลือก option ต่างๆนะคะ จากนั้นกดถ่ายภาพเราจะมาถ่ายภาพที่สตูดิโอกันค่ะ กดใช่นะคะ เมื่อน้องๆนะคะเข้ามาที่สตูดิโอถ่ายภาพแล้วนะคะน้องๆสามารถ add ของเพิ่มตกแต่งฉากหลังได้นะคะ หรือสามารถลากก็ได้นะคะ หรือเปลี่ยนมุมหรือเปลี่ยนนั่นนี่ได้เหมือนกันนะคะในการคลิกของของสิ่งนั้นนะคะ เมื่อน้องๆสร้างเสร็จแล้วให้กดกากบาทออกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะกดปุ่มสีเขียวตรงนี้ข้างบนนะ จากนั้นนะคะให้น้องๆเลื่อนลงมาดูนะคะ แล้วให้น้องๆเขียนไปนะคะ หรือติ๊กคำว่าส่งไปยังรันเวย์ติ๊กไปแล้วก็กดสีเขียวได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะมันจะขึ้นด้านล่างขวามือแบบนี้นะคะ ว่าเราได้ของแล้วแล้วเราก็ผ่าน quest แล้วนั่นเองค่ะ ตัวเรานะคะก็จะมาเดินบนรันเวย์แบบนี้นะคะ พี่แป้งจะพาน้องๆมาดูก่อนนะคะ ว่าตอนนี้พี่แป้งได้ทรงผมแล้วนะคะ แล้วก็เสื้อสีขาวแล้วเรียบร้อยคือ 2 ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาชิ้นที่ 3 กันนะคะว่าทรงผมข้างหน้าสีบอลทองเนี่ยต้องรับยังไงค่ะ ให้น้องๆนะคะ กลับมาที่สตูของตัวเองนะคะ แล้วสามารถนะคะ add เพื่อนมาก็ได้นะ ให้มาที่สตูดิโอของเรานั่นเอง ให้น้องๆเช็ค quest ของตัวเองก่อนนะคะ เหมือนเดิมที่พี่แป้งบอกนะคะ อันสุดท้ายที่เราจะได้ของคือเราต้องทำ quest ให้หมดทั้งหมดนี่เลยนะคะ 12 quest นั่นเองนะ ซึ่งในระหว่างที่พี่แป้งสอนไปเนี่ยน้องๆก็สามารถที่จะทำ quest ไปได้เองได้อยู่แล้วนะ และ quest อีกอย่างหนึ่งที่น้องจะต้องทำคือให้น้องๆนะคะ กดที่ร้านค้า แล้วเลือกซื้อของได้นะคะ โดยที่เราจะมีเงินในเกมอยู่แล้วนะ ไม่สามารถเอาไปใช้ข้างนอกได้นะคะ เราจะซื้อเพื่อแต่งตัวในเกมเท่านั้น ตอนนี้พี่แป้งมีทั้งหมด 1,330 นะคะ พี่แป้งก็สามารถซื้อได้นะคะ ตัวไหนก็ได้นะคะ สีเหลืองจะเป็นเงินในเกมนะคะ ให้น้องๆกดซื้ออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อทำการผ่าน quest นั่นเอง ซึ่งพี่แป้งนะคะก็แต่งตัวใหม่ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็มาสร้างสตูอีกสตูหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการผ่าน quest นะ พี่แป้งแนะนำนะคะว่าให้น้องๆลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ลองทำอะไรก็ได้ทุกอย่างนะคะ ในนี้นะคะ เพื่อเป็นการผ่าน quest นั่นเองนะ ซึ่งพี่แป้งอะเล่นๆไปมันผ่าน quest อัตโนมัติพี่แป้งก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆพี่แป้งผ่าน quest อะไรมาวะแล้วจะมาบอกน้องๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องๆนะคะ สามารถไปเดินรันเวย์ได้อีกรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นการผ่าน quest นั่นเองนะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้น้องๆไปดูนะคะว่าเนี่ยคิวต่อไปของเราคืออะไร นี่นะคะพี่แป้งก็เห็นแล้วนะคะว่าตัวเองนะผ่าน quest อะไรมาบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะพี่แป้งก็เหลือว่าให้เพื่อนนะคะ มาที่สตูดิโอของพี่แป้ง แล้วก็นี่เลยให้ตัวเองนะคะ ไปเดินบนรันเวย์หรือบนเวทีนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเล่นไปเรื่อยๆนะคะ นี่มันก็จะเต็มหลอดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เหลืออีก 3 อัน ซึ่งตัวพี่แป้งนะคะ ก็ขอรอนะคะ นี่ให้ตัวเองนะคะ มาที่รันเวย์ของตัวเองน้องๆสามารถนะคะ ไปกดที่ชื่อเพื่อนได้หรือรูปเพื่อน เพื่อทำการกดไลค์นะคะเพื่อมันจะผ่าน quest เหมือนกัน แต่จริงๆพี่แป้งทำไปตั้งแต่แรกแล้วเด้อ quest อันนี้นะคะ ในการที่น้องๆจะชวนเพื่อนๆมาที่สตูดิโอของน้องๆนะคะให้น้องๆดูด้านบนนะคะ แล้วเขียนนะคะ กลับไปที่สตูของตัวเองนะคะ ให้น้องๆนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะคำว่านักลงทุนเชิญเพื่อนนะ จากนั้นนะคะ คนที่น้องไป follow ไว้เนี่ยน้องๆก็กดชวนเขามานะคะ ให้เขามาที่สตูของเรานั่นเอง ตอนนี้แป้งก็เลเวลขึ้นมาแล้วนะคะ นี่มีเพื่อนๆนะคะ ตามมาดูสตูดิโอของเรานะคะ ก็จะผ่าน quest อีกหนึ่ง quest แล้วนะคะน้องๆ ตอนนี้ก็เหลือแค่พี่แป้งนะคะ ต้องพาเอาตัวเองนะคะ ไปเดินบนรันเวย์ให้ได้เลย ซึ่งการที่เราจะเดินไปบนรันเวย์ได้นะคะ น้องๆก็คือน้องๆดูเวลานะคะ ด้านบนด้านขวามือนะคะสีเขียวๆนะ ตอนนี้พี่แป้งผ่าน quest แล้วนะคะ เห็นด้านบนสีเขียวๆไหมมันมีเวลานับถอยหลังอยู่นะคะ น้องๆว่าเราจะเดินแบบตอนไหนนะนับถอยหลังกี่นาทีนะคะ เราไปที่รันเวย์ได้เลย นี่นะคะ กดไปที่รันเวย์แบบนี้นะ ก็รอสักแป๊บหนึ่งนะคะ อย่างตัวพี่แป้งเนี่ยเข้าคิวที่2นะคะ ก็ต้องรอให้คนแรกเดินไปก่อนนะคะ ด้วยความว่าของพี่แป้งมันเป็นภาษาไทยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะคะ เมื่อเขาเดินมาเราก็กดไลค์ให้เขาหน่อยจากนะคะ ตัวพี่แป้งก็จะเดินมาแล้วนะชุดฟุ้งฟิ้งจิกกระดิ่งแมวมากๆเลยนะคะ เดินมาแล้วเรียบร้อยนะคะนี่จากนั้นนะคะเมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นโพสต์แบบนี้ให้เรากดไลค์นะคะ ตัวของเรานั่นเอง มันก็จะขึ้นด้านล่างขวามือนะคะ ว่าเราทำ quest สำเร็จหมดแล้วเรียบร้อยนะคะลองทำไปก่อนนะคะ หรือทำตามพี่แป้งเป็น guideline นะคะน้องๆก็จะได้ของทั้งหมด 3 ชิ้นเลย ถ้าดูจบนะ ถ้าดูข้ามเนี่ยไม่ได้แน่นอนบอกเลย โอเคนี่นะคะ พี่แป้งก็ทำครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด 12 quest นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าพี่แป้งได้ของจริงไหมและเข้าตัวเราจริง ๆ หรือเปล่านะคะกับ 3 ชิ้นนี้ไปดูกันเลยค่ะ ว้าวเราพี่แป้งก็ได้ครบแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมข้างหน้าเสื้อแขนยาวสีขาวแล้วก็ทรงผมผู้หญิงบอกเลยว่าของมันต้องมีนะ น่าจะถูกใจน้องผู้หญิงมากๆเลยค่ะ น้องผู้ชายก็สามารถมาทำเสื้อได้นะ ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ พี่แป้งทำเวลาประมาณ 20 นาทีก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับแบบนี้ ว้าว หวังว่าน้องๆจะทำตามที่พี่แป้งบอกได้นะคะ 3 ชิ้นในคลิปเดียวไม่ยากเลยใช่ไหมไม่ต้องไปดูให้มันหลายขั้นตอนนะคะ ดูจบไปในคลิปเดียวเลย วันนี้นะคะพี่แป้งมีหนึ่งคลิปตอน5โมงเย็นรอดูได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้หากน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด
Okay.
Subscribe กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย